ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองแพร่ นายชุติเดชมีจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยพลตำรวจตรีณัฐวุฒิภาคภูมิ
ในช่วงเทศกาลปีใหม่
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่
2566 ในครั้ง
ปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมในพื้นที่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 โดยร่วมกับทหาร ฝ่ายปกครอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแพร่ และอาสาสมัครในพื้นที่ ตั้งจุดตรวจ จุดอำนวยความสะดวกดูแลประชาชนและนักท่องเที่ยว ทั้งบนถนนสายหลักและสายรอง รวมทั้งจุดตรวจชุมชน ครอบคลุมทั้งจังหวัด เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวจังหวัดลำพูน ตำบลในเมือง อำเภอลำพูน จังหวัดลำพูน นายอนุพงษ์วาวงมูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานปล่อยแถวตามมาตรการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม การรักษาความสงบเรียบร้อย และการดูแลอำนวยความสะดวก ด้านการจราจร การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ห้วงเทศกาลปีใหม่ 2566 รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนกล่าวว่า สำหรับช่วงเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ 2566 ซึ่งมีวันหยุดต่อเนื่องติดต่อกันหลายวัน ทุกจังหวัดได้รณรงค์และสร้างความตระหนักรู้ ให้พี่น้องประชาชนคำนึงถึงความปลอดภัยบนท้องถนน ทั้งเรื่องเมาไม่ขับ ง่วงไม่ขับ สวมหมวกนิรภัย รัดเข็มขัดนิรภัย ขับไม่โทร ไม่เล่นไลน์ เพื่อให้พี่น้องประชาชน ผู้ใช้รถใช้ถนน เดินทางสัญจรอย่างปลอดภัย คนเดินเท้า คนเดินถนนก็มีความปลอดภัย ก็จะทำให้เป็นการลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ และสามารถขอรับความช่วยเหลือ หรือขอรับบริการอำนวยความสะดวกด้านต่างๆ ได้ที่จุดให้บริการประชาชน ทั้งถนนสายหลักและถนนสายรองทั่วประเทศ
ทหารบกที่ 34
ที่บริเวณลานอเนกประสงค์เทศบาลเมืองพะเยา
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพะเยา
ว่าที่ร้อยตรีณรงค์โรจนโสธร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานในการปล่อยแถว
กันนะครับ ในแต่ละพื้นที่นะครับพื้นที่เร็วในแต่ละพื้นที่นะครับ
เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในช่วงเทศกาลปีใหม่
เข้ากันในเรื่องของการดูแลรักษา
2566โดยมีการสนธิกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ทหาร ตำรวจ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และอาสาสมัคร ร่วมบูรณาการออกปฏิบัติการในการรักษาความสงบเรียบร้อยในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 ซึ่งจะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดพะเยาเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ นายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครอง ออกตรวจสถานบริการและสถานประกอบการที่เปิดให้บริการในลักษณะคล้ายสถานบริการในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อให้คำแนะนำผู้ประกอบการในมาตรการให้บริการแก่นักท่องเที่ยว ในช่วงเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ 2566 โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้เน้นย้ำชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็ว ตรวจตราและเข้มงวดของสถานบริการ โดยเฉพาะเรื่องของการเปิดปิด ให้ตรงเวลาที่กำหนด การห้ามไม่ให้บุคคลที่มีอายุต่ำกว่ากฎหมายกำหนดเข้าไปใช้บริการ ยาเสพติด การมั่วสุม ความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ การพนัน และการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกินเวลา ขอให้ผู้ประกอบการคำนึงถึงจำนวนผู้เข้าไปใช้บริการ ไม่ให้แออัดจนเกินไป ขอให้การ์ดของสถานบริการดูแลควบคุมให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย พร้อมกันนี้ยังได้เน้นย้ำในมาตรการป้องกันโรคโควิด-19 อีกด้วย พันตำรวจตรีวิษณุนวลมุสิต สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ ซักซ้อมทำความเข้าใจกับเจ้าหน้าที่สายตรวจรถจักรยานยนต์ ในการออกตรวจพื้นที่เขตรับผิดชอบ หากพบคนเมาสุราในการตรวจค้นอาวุธสิ่งผิดกฎหมาย เพื่อให้มีความชำนาญและระวังป้องกันเหตุการณ์ขัดขืนจากผู้ต้องหา ในการ cover คู่บัดดี้สายตรวจที่ออกตรวจร่วมกัน จะต้องคอยระวังขณะตรวจค้น ทั้งนี้ก่อนจะปล่อยแถวตีวงสุรา ซึ่งในพื้นที่มีการจัดงานเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หลายจุด และมักจะมีกลุ่มวัยรุ่นมั่วสุมดื่มสุราตามสถานที่สาธารณะ ซึ่งอาจก่อให้เกิดอาชญากรรม และทะเลาะวิวาทตามมา จากการเมาสุราซึ่งมีการฉลองดื่มกินกัน รวมทั้งดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว พันตำรวจตรีวิษณุกล่าวว่าการปล่อยกำลังเจ้าหน้าที่สายตรวจออกตีวงสุราหมายความว่า ขณะออกตรวจพบกลุ่มวัยรุ่นนั่งมั่วสุมดื่มสุราตามสถานที่สาธารณะ ก็จะเข้าไปสอบถาม และแนะนำให้แยกย้ายกลับที่พัก เพื่อป้องกันการรวมกลุ่ม อาจก่อให้เกิดเหตุทะเลาะวิวาทหรือเพื่อก่ออาชญากรรม โดยไม่ให้มีการรวมกลุ่มกัน และสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน บางคนอาจนึกไม่ออกว่าตีวงสุราเป็นยังไง ไม่ใช่เข้าไปต่อยตี
เป็นการเช็คความพร้อม
แต่เป็นการเข้าไปตักเตือน
ก่อนออกปฏิบัติหน้าที่
แนะนำประชาสัมพันธ์ให้กลับที่พักไม่ให้รวมกลุ่ม
อุปกรณ์ ตีวงสุราก็คือกรณีที่ มีนักท่องเที่ยวหรือว่าประชาชนนะครับ